เอาจ้า มื้อนี้ก็สิมาเว้าฮอดแฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องแอนอรดีน้องบอยศิริชัยซั่นเถาะอ่าเพิ่นบอกว่าฝากอ่าความฮอดแอนอรดีกับบอยศิริชัยแหน่เด้อค่ะ ซั่นเด้อครับว่าซั่นเพิ่นอ่าคือเพิ่นเป็นห่วงซั่นเถาะสงสารคนเฒ่าคนแก่บ่ได้หลับได้นอนนะเพิ่นเลยฝากความบอกให้น้องแอนอรดีน้องบอยศิริชัยอย่าพากันผิดกันเด้อถ้าผู้ใดรู้จักน้องแอนอรดีน้องบอยศิริชัยก็ช่วยบอกให้แหน่ว่าซั่นอย่าผิดกันเด้ออย่านี่กันเด้ออย่าให้เตียงหักเด้อว่าซั่นสงสารคนเฒ่าว่าซั่นสงสารผู้เฒ่าผู้เฒ่าบ่ได้หลับได้นอนกดโทรศัพท์เบิ่งยังคืนยังวันว่าซั่นอ่าเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เพราะว่าเป็นกระแสตั้งแต่คู่ที่ผ่านมาก็คือคู่ของอ่าบอสบิ๊กกับน้องแพรวพราวบ่น้องบิ๊กกับน้องแพรวพราวเฮ็ดให้ผู้เฒ่าสิอ่าสิล้มสิเป็นสิตายซั่นเถาะเออบ่ได้หลับได้นอนกินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับประมาณนี้ล่ะเพิ่นเลยเป็นห่วงถ้าแม่นเจอเป็นคู่แอนกับบอยแล้วมันสิขนาดใดว่าซั่นเพิ่นเป็นห่วงประมาณนี้เพิ่นเลยบอกว่าฝากบอกให้แหน่ผู้ใดรู้จักนั่นอย่าให้อ่าอย่าให้เกิดอันหยังขึ้นเด้อว่าซั่นอ่าแล้วก็อย่าให้เกิดหยังขึ้นอย่าให้โพสต์เด้อโอ้ยคู่นี้นี่บ่มีวันเกิดดอกจ้ายายแสงสิบอกให้เลยจ้าเพิ่นเป็นคู่ที่อ่าชัดเจนและเปิดเผยจ้าเพิ่นบ่มีอ่าหยังปิดบังเพิ่นมีเรื่องใดเพิ่นก็คุยกันปรึกษากันเว้ากันแบบเข้าใจอ่าอ่าเข้าใจเว้านัวหัวม่วนจ้าอือเชื่อว่าเพิ่นบ่ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ผิดหวังดอกจ้าอ่าเพิ่นบ่อยากให้คนเฒ่าคนแก่ต้องอ่าเป็นเดือดเป็นร้อนหรือกินบ่ได้นอนบ่หลับดอกจ้าคู่น้องแอนอรดีน้องบอยศิริชัยนี่อ่าเชื่อได้เลยว่าจ้าว่าเป็นคู่ที่สุดยอดหรือยอดเยี่ยมเป็นพระเอกนางเอกที่ยืนหนึ่งได้แน่นอนค่ะอ่าแน่นอนเลยค่ะเอามาฟังเพิ่นเว้าแหน่จักหน่อยเนาะผู้เพิ่นที่เพิ่นโพสต์เพิ่นเป็นห่วงอันคู่น้องแอนอรดีนี่ว่าเพิ่นว่าจั่งใดอืมเพิ่นฝากบอกแหน่จ้า
สูไผฮู้จักอันแอนสิริไซบอยอรดีนั่นไผเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเพิ่นไผฮู้จักมักคุ้นสนิทชิดเชื้อกับเพิ่นฝากบอกเพิ่นแน่เด้อฝากความนี่ฝากคลิปนี่ไปหาเพิ่นแน่อภิดกันเด้ออะเตียงหักอะสมาโพดอันว่าสิเลิกกันเด้อ เป็นหยังวะติ มันเป็นผลเสียต่อผู้เฒ่า บ่ได้นอน จังเนี่ยคู่นี่ที่กำลังดังอยู่นี่ อันแสงทองฟินแลนด์นี่ที่เพิ่นอันโพสต์อันเป็นโสดนี่ ปาดว่า สามคืนสี่คืน นอนเคลียร์โทรศัพท์อยู่นั่นติดตามเบิดสู่ช่องเบิดสู่คลิปว่าเขาสิเป็นจังใดเขาสิเลิกกันอีหลีบ่นอลุ้นนำเขาปาดเป็นเรื่องของเจ้าของ สุดท้ายบ่ได้นอนแม่นเจ้าของตื่นขึ้นมาตาตูบตาปูโบกตาแหลกคือหมีแพนด้านี่ คันแม่นอุ้ยคันแม่นเขียน คู่แอนกับบอยนี่ฮังสิคักเด้ ข่อยว่าผู้เฒ่าเนี่ยเอา หลายคนเลย สิสวอยได้เขาน้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลเลยล่ะไป เป็นหยังยังเป็นจังซั่น แฟนคลับนี่เพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นซื่นส้มนิยมสมพรเห็นคลิปเพิ่นน่ารักเพิ่นกะอีเพิ่นกะฟินตามมันนะ คือจังอัน เนี่ยคู่ที่เพิ่นเพิ่นเป็นกรณีเป็นดังข่าวกันอยู่เนี่ย โอ้ย ผู้เฒ่าผู้ลางคนบ่ได้หลับบ่ได้นอนกินบ่ได้นอนบ่หลับคืดน้ำเขา คืดน้ำครับนึงแน่นกะข่อยนี่ละวะคืดคัก เบิ่งเบิดสู่ส่องสู่ส่องทางเลยของข่าวของสื่อติดตาม สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย ตับพัง เขาเจ้าประกาศเป็นโสดทั้งสองฝ่ายตับพัง เฮ้ย ข่อยนี่แทบจะได้กินนั่นเลยนี่แทบจะได้กินหัวอาหารหมาแท่นเขาเศร้าเลยนี่ รุ่นเป็นยังยังวางสั่นรุ่นให้เขาขึ้นดีกันรุ่น รุ่นแล้วบ่แล้วเอา ติดตามเอาปัดสุดท้ายแล้วบ่แล้วเอาปากับปากันซะสูสันดอกแล้วตูสิตายก่อนสันดอก บ้านนี้ยังอีกคู่หนึ่งเด้ยาสมีเด้อยาสปินเด้อ ยาสพิษกันเด้อบอยกับแอนนั่น มันส่งผลต่อสุขภาพผู้เฒ่าสันดอกว่า ฝากไว้นี่
ได้ยินบ่จ้า อั่น เพิ่นบอกว่า มันส่งส่งผลต่อสุขภาพผู้เฒ่า อย่าตุอย่าผิดกันเด้อน้องแอนน้องบอยศิริชัยน่ะห้ามผิดกัน เพราะว่าถ้าผิดกันมื้อใดปุ๊บ คนเฒ่าได้ไปใส่สายน้ำเกลือแน่นอน เพราะว่า แฟนคลับ เอฟ ซี ของน้องแอนอรดีนี่ก็บ่ธรรมดาค่ะ มีแต่แฟนคลับ เอฟ ซี อายุหกสิบเจ็ดสิบขึ้นค่ะ อ่า หลายคัก ขนาดของน้องแพรวพราวนี่ก็ยังสะบักสะบอมปานนี้แล้วกับอ่าแสงทองฟินแลนด์ยังสะบักสะบอมปานนี้แล้ว ถ้ามาเป็นแอนกับบอยอีก โอ้ย หนักคักค่ะ หนักคัก อืม บ่ได้บ่ได้มีหม้องอยู่ดอกค่ะ อ่า หัวใจคนเฒ่า ตับบ่ว่าแต่คนเฒ่าเด้อ ทั้งวัยรุ่นก็หลายเด้อค่ะ ที่อ่าต้องการแบบให้ฮักกันให้ return ให้อย่างแสงทองฟินแลนด์จั่งซี้อยากให้ return กลับมาหากันจั่งซี้นะ อ่า ถ้ามาเป็นคู่น้องบอยน้องแอนนี่ อ่า โอ้ย ข้อยว่าบ่มีไผได้หลับได้นอนจักคนดอก นั่งเฝ้าแท้ นั่งเฝ้าโทรศัพท์เคลียร์จนว่าต้องลุ้น ลุ้นให้กลับมาดีกัน จนคือจั่งคู่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แสงทองฟินแลนด์นี่ล่ะ อ่า ก็ลุ้นจนว่าว่าวินาทีสุดท้ายเด้คนเฒ่าลุ้นจนวินาทีสุดท้าย คือเพิ่นอยากเห็นภาพเดิมๆกลับมาจั่งซี้นะ ถ้าเป็นคู่น้องแอนน้องบอยอีกแฮ่งตะคักเป็นคู่ที่อยู่ในดวงใจอยู่ในหัวใจอยู่ในเส้นเลือดก็ว่าได้ ถ้าเกิดอิหยังขึ้นปุ๊บ โอ้ย ลูกเต้านี่คือสิได้พาหามส่งโรงพยาบาลเด้อค่ะ คนเฒ่าต้องได้ส่งโรงพยาบาลแน่นอน ต้องไปแขวนน้ำเกลือแน่นอน เอามื้อนี้ยายแสงก็มา อ่า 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 เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องบอยศิริชัยน้องแอนอรดี ที่มี เอฟ ซี พันธุ์แท้ผู้หนึ่งเพิ่นได้ออกมาบอกออกมาโพสต์แล้วว่า อ่า ห้ามเป็นหยังกัน ห้ามเกลียดกัน ห้ามเลิกกันเป็นเด็ดขาด คือเพิ่นเป็นห่วง เพิ่นห่วงในสุขภาพของคนเฒ่า ห่วงในสุขภาพตัวเจ้าของเองนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ต้องการให้ทั้งคู่ คือจั่งผู้เพิ่นเว้านี่เพิ่นก็ต้องการให้ทั้งคู่ อ่า คืนหากันนั่นล่ะค่ะ คุณแสงทองฟินแลนด์กับผู้ใหญ่บ้าน อัน อ่า แพรวพราวแสงทองกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่เพิ่นก็ต้องการแบบนั้นจ้า แต่มันบ่สำเร็จสำเร็จเพิ่นก็น้อยเสียใจค่ะ เอามื้อนี้ยายแสงก็มาขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะคะ เฮงๆปังๆทั้งคู่เด้อจ้า มื้อนี้ยายนุอ่า ขออนุญาตลาไปก่อนเด้อจ้า หากคลิปนี้ อ่า ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้ ถ้าเว้าอันใดสิ่งใดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า